ช่วยกระหม่อมฉันด้วยพี่ค่ะ
ดาวจำเมือง
ฝ่าบาท
หน้ามึง มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะ
กระหม่อมฉันไปเดินเล่นอยู่ยานหลวง เจอองค์สิงหานุวัฒน์อยู่ๆพระองค์ท่านก็ฟันหน้ากระหม่อมฉันมาพี่ค่ะ
เอาจำเมือง
สิงหานุวัฒน์ เจ้าถือได้ยังไงกล้าทำแขกบ้านแขกเมืองได้ บอกพ่อมาถ้าไม่มีเหตุผลพ่อจะเอาผิดเจ้า
ช้าก่อนไปค่ะ ได้โปรดฟังของฉันก่อน พระองค์ท่านสิงหานุวัฒน์ เป็นคนช่วยเหลือหม่อมฉันไว้ แต่ดาวประจำเมืองเป็นคนที่ไล่ปกป้องหม่อมฉันมาไปค่ะ
ใช่ไหมครับเสด็จพ่อ
ดาวประจำเมือง มึงไล่ปั้มเข้ามาอย่างนี้นะ และจะครู ส่งแขกขอบาท ขอความเป็นธรรมให้กับกระหม่อมฉันด้วย
เอาละ
พวกท่าน ไปเลย พวกท่าน ต้องช่วยกระหม่อมฉันเวียค่ะ
อะไรกันกฤษดา
สันดานเสียมึงนี่เจอใครไล่ปั้มแม่งโม่ไปหมด นิสัยติดเจ้าเมืองมึงเงี้ย
นี่ขนาดต่อหน้าข้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนผิด
อย่าไปว่าเขาเลยพี่ค่ะ
ทำไม
เขาดีแล้ว
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนผิด แต่จะลงโทษอะไรมัน ให้ก็ควรเห็นแก่หน้าเราบ้าง
จริงๆแล้วไล่ปั้มพระหลานหลวงโทษของมันถึงการประหารชีวิตเราทำแค่นี้นะถือว่าน้อยแล้ว ท่านน่ะใจเย็นก่อน
ข้าใจเย็นไม่ได้
อยู่เถอะไม่ยังไงเขาพูดดีแล้ว อยู่กับเขาเถอะ
กูคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเว้ย เอา วันนี้เราขอตัวกลับเมืองก่อนก็แล้วกัน ในเมื่อมันเป็นคนผิดข้าก็ยอมรับ
กลับไหน
แต่จำเอาไว้ด้วย ข้าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเดือนเมษาสงกรานต์
เดินหน้ามาไหม
ไม่มา อย่ายิ้มสิ จะมาเล่นสงกรานต์ด้วย แต่สงกรานต์ของข้า มันจะไม่ได้สาดกันด้วยน้ำแต่มันจะต้องสาดกันด้วยเลือด
ลอยกระทงมาไหม
จำไว้ ฝากไว้ก่อนมึงอะ
ไปเลยสันดานเสียวันก่อนยังไปปี้แมวในเข่งเลยมึงอะ
สิงหานุวัฒน์ลูกพ่อ
เฮ้ยค่ะ
เจ้าทำแบบนี้จะถูกใจพ่อ คนในแผ่นดินเราอย่าให้ใครมารังแกได้
ขอให้เช้าเลยพ่อ
พ่อขอชื่นชม
เก้าฉันคิดว่าอีกไม่นานศึกสงครามก็จะเกิดขึ้นเสด็จพ่อน่าจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ได้แล้วนะพี่ค่ะ
สิงหานุวัฒน์ ทำดีเพียงครั้งเดียว คิดอยากจะเป็นกษัตริย์ คำพูดคำจาของเจ้า พี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ พ่อก็ยังมีชีวิตอยู่ ฝีไม้ลายมือของเจ้าสู้พี่ยังไม่ได้ แต่อวดดีจะเป็นเจ้าเก่งมากหรือไงท่านวัด
ขอเดชะเสด็จพ่อ ตอนนี้เสด็จพ่อรู้อะไรไหม ฝีไม้ลายมือของเก้าของฉันเก่งกว่าเสด็จพี่นรังสรรค์เสด็จพี่นรังสรรค์สู้เก้าของฉันไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ
จริงหรือเปล่าลูก
จริง
เป็นความจริงพี่ยา ดี สิงห์อนุวัฒน์
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าเจ้าเก่งมาก อยากเป็นกษัตริย์มาก พ่อจะให้เจ้าลองนั่งบัลลังก์ก็ได้
จริงเหรอพี่ค่ะเสด็จพ่อ
แต่ไม่ใช่บัลลังก์นี้ บัลลังก์ที่เจ้าจะนั่งนั่นคือบัลลังก์เก่า
เก่า
ผู้ที่มีบุญญาบารมีเท่านั้นถึงจะนั่งได้ ถ้าเจ้านั่งได้ พ่อจะให้เจ้าเป็นเจ้า
พี่ค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าอยากนั่งตามพ่อมา
เราที่เก้าพี่ค่ะ แม่ไป